อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ภาษาอินโดนีเซียด้วยกัน ภาษาที่มีผู้ใช้มากกว่า 200 ล้านคน กับดิฉัน Suhailee โสนุยค่ะ Perkenalkan, nama saya Suhaili Soknui. Saya berasal dari Songkhla, Thailand. Umur saya 23 tahun. Saya kuliah S3 di Universitas 11 Maret Surakarta, jurusan Pendidikan Bahasa Indonesia. Kelulusan S2 saya dari Universitas Muhammadiyah Surakarta, jurusan Pendidikan Bahasa Indonesia. Kelulusan S1 saya dari Universiti Fatoni Thailand, Jabatan Bahasa Melayu. Kelulusan Sekolah Menengah Atas saya dari Sekolah Menengah Agama As-Siddiqiyah Al-Islamiyah, Malaysia. Adik-beradik saya ada 5 orang. Saya anak nomor 2. Hobi saya adalah melukis. Cita-cita saya adalah seorang guru bahasa.
Perkenalkan nama saya แนะนำตัวฉันชื่อ ตามด้วยชื่อและนามสกุลของตัวเองค่ะ Saya berasal dari ฉันมาจาก ตามด้วยที่อยู่ของตัวเอง สามารถบอกจังหวัดและก็ประเทศของตัวเองที่อาศัยอยู่ได้เลยค่ะ Umur saya จุดจุดจุด tahun ฉันอายุ ตามด้วยหมายเลขอายุของตัวเอง แล้วก็ tahun ซึ่งแปลว่าปีค่ะ Saya kuliah S3 di ฉันกำลังศึกษาปริญญาเอกที่ ตามด้วยชื่อของมหาวิทยาลัย ประโยคนี้จะเป็นประโยคปัจจุบันนะคะ ว่าเรากำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยนั้น แต่ในกรณีที่ประโยคที่เราจบมาแล้วนะคะ เราจะบอกว่าเราจบการศึกษาจากที่ไหนนะคะ เราก็จะใช้ประโยคที่ว่า Kelulusan S2 saya dari แล้วก็ตามด้วยชื่อของมหาวิทยาลัยค่ะ ฉันจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อของมหาวิทยาลัย Kelulusan S1 saya dari ฉันจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อของมหาวิทยาลัยค่ะ S1 นะคะ ก็จะแปลว่าปริญญาตรี S2 ก็คือปริญญาโท S3 ก็คือปริญญาเอกค่ะ แล้วถ้าเราจบมัธยมปลาย เราก็จะใช้ประโยคที่ว่า Kelulusan sekolah menengah atas saya dari แล้วก็ตามด้วยชื่อของโรงเรียนนะคะ ฉันจบมัธยมปลายจากโรงเรียนนะคะ แล้วก็ในกรณีของ มัธยมต้นแล้วก็ประถมก็เช่นกันค่ะ มัธยมต้นเราจะใช้ว่า sekolah menengah bawah นะคะ ระดับประถมศึกษาก็จะใช้คำว่า sekolah dasar นะคะ Adik-beradik saya ada จุดๆ orang ฉันมีพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยจำนวนของพี่น้องของเรานะคะ Saya anak nomor ฉันเป็นลูกคนที่ แล้วก็ตามด้วย ลำดับพี่น้องของตัวเองนะคะ ว่าเราเป็นบุตรคนที่เท่าไหร่ Hobi saya adalah งานอดิเรกของฉันคือ ตามด้วยกิจกรรมงานอดิเรกของตัวเองค่ะ แล้วก็ในกรณีที่เรามีงานอดิเรกหลายอย่างนะคะ เราสามารถเติมคำเชื่อมคำว่า dan นะคะ ซึ่งแปลว่าและนะคะ ได้ในกรณีนั้น Cita-cita saya adalah ความใฝ่ฝันของฉันคือ แล้วก็ตามด้วยอาชีพในฝันของเราได้เลยค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่จะเรียนภาษาอินโดนีเซีย อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์